สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยชุมชนของเรา เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คืออาชีพในชุมชนค่ะ อาชีพในชุมชนนี้ก็มีมากมายนะคะ อาชีพคืออะไร อาชีพนะคะก็คือหน้าที่การงานที่เราจะต้องทำมาหากินนะคะ เพื่อนำเงินที่ได้จากการทำงานนั้นมาจุนเจือครอบครัวนะคะ ชุมชนนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายที่ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ต่างมีหน้าที่การงานเป็นของตัวเองนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าในชุมชนของเรานั้นมีคนที่ทำอาชีพนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อาชีพแรกค่ะ อาชีพคุณครู หรือว่า teacher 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 นั่นก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ คุณครูมีหน้าที่ในการสอนหนังสือให้กับนักเรียนในโรงเรียนนั่นเองค่ะ เหมือนคุณครูปีใหม่เลย คุณครูปีใหม่เป็นคุณครูนะคะ หรือว่า teacher อาชีพต่อไป ตำรวจค่ะ ตำรวจ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกคุณตำรวจว่า policeman policeman อ่า คุณตำรวจก็จะมีหน้าที่ในการดูแลบ้านเมืองให้สงบเรียบร้อย แล้วก็มีหน้าที่ในการจับผู้ร้ายนะคะ หรือคนที่ไม่ดีนะคะ ไปจำคุกหรือไปกักขังไว้เพื่อที่จะไม่ให้เขาออกมาทำสิ่งที่ไม่ดีอีก อ่า ใครอยากเป็นตำรวจยกมือ อ่า มีเด็กๆผู้ชายยกมือกันเยอะเลยนะคะ อาชีพต่อไปค่ะ บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกเขาว่า postman postman อ่า post ก็คือจดหมายนั่นเอง man ก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการส่งจดหมาย อ่า เขาก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นไหม อ่า เขาก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาจดหมายหรือว่าสิ่งของที่มีคนส่งมาให้ มาส่งให้เราถึงที่บ้านเลยนะคะ ต่อไป พนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิง อ่า หรือภาษาอังกฤษก็คือ fireman fireman อ่า พนักงานดับเพลิง ก็มีหน้าที่ในการดับเพลิงนะคะ อ่า ใช้น้ำในการไปดับไฟนั่นเองนะคะ ก็จะไปดับไฟตรงบ้านเรือน ตลาด หรือแม้กระทั่งป่านะคะ ที่มีไฟไหม้ พนักงานดับเพลิงนี่ต้องมีความอดทนมากเลย เพราะว่าเราจะต้องทำไมคะ ทนกับความร้อนของเปลวเพลิงนั่นเอง ต่อมาค่ะ แพทย์ หรือว่าคุณหมอนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกคุณหมอนะคะว่า doctor doctor คุณหมอก็จะมีหน้าที่ในการตรวจวินิจฉัยและรักษาคนไข้ อย่างเด็กๆไม่สบาย ตัวร้อน หรือแม้กระทั่งปวดฟัน หรือได้รับบาดเจ็บ ขี่จักรยานแล้วล้ม เมื่อเราเป็นแผลเราก็จะนึกถึงคุณหมอก่อน คุณหมอทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ใครที่อยากจะเป็นคุณหมอก็ต้องเรียนให้เก่งๆนะคะ ต่อมา ทันตแพทย์ ทันตแพทย์นะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกทันตแพทย์ว่า dentist dentist อ่ะ ทันตแพทย์เนี่ยก็จะเป็นคุณหมอ อ่ะ เป็นคุณหมอเหมือนกัน แต่เป็นคุณหมอที่รักษาฟันของเรา เวลาเด็กๆปวดฟัน หรือว่าเหงือกบวม เด็กๆก็ต้องไปหาคุณหมอฟัน เพื่อให้คุณหมอฟันทำการขูด อุดฟัน แล้วก็ถอนฟันนั่นเองนะคะ อ่ะ ใครที่ไม่ชอบแปรงฟันนะ อ่า เด็กๆจะต้องไปหาคุณหมอฟันแน่ๆเลย เพราะว่าคุณหมอฟันอาจจะต้องถอนฟันผุในปากของเด็กๆนะคะ ถ้าใครไม่อยากไปหาคุณหมอฟันเด็กๆก็ต้องรักษาสุขภาพในช่องปากของตนเองให้สะอาดอยู่เสมอโดยการแปรงฟัน วันละสองครั้งนะคะ ก็คือตอนตื่นเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนนั่นเอง อ่า อาชีพต่อมาค่ะ สัตวแพทย์ สัตวแพทย์ อ่า ชื่อเรียกเขาจะชื่อเรียกยากนิดนึงนะคะ สำหรับ อ่า คุณหมอที่รักษาสัตว์นะคะ อืม อ่านว่ายังไงคุณครูก็ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเนาะ อ่า คุณครูจะเรียกคุณหมอว่าสัตวแพทย์ละกัน ก็คือบางคนเขาอย่างชาวบ้านทั่วไปเขาก็จะเรียกคุณหมอหมา อ่ะ เพราะว่าทำไมคะ ก็เขามีหน้าที่รักษาสัตว์นั่นเอง ใช่ไหมคะ เวลาสัตว์เลี้ยงของเรานะ ที่บ้านที่เรามีก็จะมีเจ้าหมาเจ้าแมวใช่ไหมคะ เป็นส่วนใหญ่ จะมีน้อยที่ว่าเลี้ยงสัตว์แปลกๆ เช่นนก เช่นหนู เช่นงูนะคะ อ่า เขาก็เลยเรียกคุณหมอว่าคุณหมอหมานะคะ อืม แต่เวลาเราไปเจอคุณหมอที่เป็นสัตวแพทย์ อย่าไปเรียกเขาว่าคุณหมอหมานะคะ เดี๋ยวเขาจะตกใจเอาเนาะ ให้เรียกเขาว่าคุณหมอก็พอเนาะ อ่า อาชีพต่อมาค่ะ พยาบาล พยาบาล อ่ะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกคุณพยาบาลว่า nurse nurse คุณพยาบาลเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการดูแลนะคะ คนไข้แล้วก็จะเป็นผู้ช่วยของคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะ เวลาคนไหนที่ไปโรงพยาบาลบ่อยๆนะคะ ที่ไม่ค่อยสบายบ่อยๆเนาะ ก็จะมีคุณพยาบาลมาทำการรักษาให้เบื้องต้นก็คือการวัดไข้ วัดความดันนะคะ แล้วก็สอบถามอาการเบื้องต้นก่อนว่าเด็กๆป่วยเป็นอะไรมานะคะ แล้วก็คุณพยาบาลจะได้นำส่งนะคะ ไปหาคุณหมอ แต่ละอาการที่เด็กๆเป็นได้อย่างถูกต้องนะคะ อาชีพต่อมาค่ะ ทหาร ทหารนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกคุณทหารว่า soldier soldier อ่าคุณทหารก็จะมีหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินนะคะ อ่าที่ภายในตำบลหนองปลาไหลเนาะ ใกล้ๆโรงเรียนเรา ก็จะมีค่ายทหารอยู่ เห็นไหมคะ แต่งชุดเหมือนกันเลยอ่ะที่คุณทหารเขาใส่อยู่ก็เขาจะเรียกว่าชุดลายพราง ชุดลายพรางก็จะเป็นชุดสีเขียวนะคะ สลับกับสีดำ สีน้ำตาลนะคะ เพราะเวลาเข้าป่าเนี่ยจะได้ดูกลมกลืนกับต้นไม้นั่นเองอ่ะคนที่จะเป็นทหารนี่ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะอ่ะใครที่อยากเป็นทหารก็ต้องฝึกร่างกายของตนเองให้แข็งแรงอาอาชีพต่อมาค่ะ พนักงานคิดเงิน พนักงานคิดเงิน หรือเราเรียกเขาว่า cashier cashier ก็คือคนคิดเงินคิดราคาของสินค้าที่เราซื้อในห้าง เช่น แมคโคร โลตัส เอกภาพ เห็นไหมคะ ที่เขาจะยืนแล้วก็หยิบของในตะกร้าของเรามาสแกน อ่า แล้วเขาก็บอกคุณแม่ว่า อ่า สินค้าทั้งหมดวันนี้ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ แคชเชียร์นะคะ เป็นพนักงานคิดเงิน ต่อไปค่ะ เป็นคนขายสินค้าต่างๆนะคะ เราจะเรียกเขาว่า merchant merchant เขาก็จะมีหน้าที่ในการขายของให้กับเรา นี่เราจะเห็นทั่วไปเลยใช่ไหมคะในหมู่บ้านเราก็มีนะคะ ร้านค้ามากมายเลย ทุกร้านก็จะมีคนขายของนะคะ แล้วก็ในตลาดก็จะมีคนขายของเยอะแยะอีกเหมือนกัน ต่อมานะคะ พนักงานออฟฟิศ พนักงานออฟฟิศ ภาษาอังกฤษจะเรียกเขาว่า office worker office worker ก็จะมีหน้าที่ทำงานนะคะ ในโรงงานนะคะ ในออฟฟิศเนาะ อ่า เขาก็จะนั่งทำงานพิมพ์เอกสาร อ่า ต่อมาค่ะ พนักงานโรงงาน พนักงานโรงงานนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า factory worker factory worker อ่ะ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองเราเนาะ ก็จะทำงานในโรงงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทั้งหนองแค วังน้อย ลพบุรี โรงไก่นี่ก็เป็นพนักงานในโรงงานเหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็จะมีหน้าที่ทำงานในหน้าที่ต่างๆในโรงงานนะคะ อ่ะ อาชีพต่อมาค่ะ ช่างไฟ ช่างไฟ ก็จะมีหน้าที่ในการดูแล บำรุงนะคะ แล้วก็รักษาระบบไฟฟ้าให้ปลอดภัยนะคะ เวลาไฟดับทีนึง หรือว่าหลอดไฟขาดหรือไฟช็อต เราก็ทำไมคะ โทรตามช่างให้มาช่วยดูไฟฟ้าให้หน่อย เพราะว่าถ้าคนไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้านะคะ แล้วไปซ่อมเองอาจจะได้รับอันตรายนะคะ ถูกไฟดูดก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ช่างประปา ช่างประปา ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกเขาว่า plumber plumber ช่างประปานะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการดูแลและซ่อมบำรุงระบบท่อประปารวมถึงน้ำต่างๆด้วยนะคะ บางทีเนาะ ท่อน้ำที่บ้านเราแตก เพราะว่าท่อน้ำบางทีมันอาจจะเก่าเนาะ และน้ำมันไหลแรงมันก็เลยทำให้ท่อนั้นแตกนะคะ น้ำก็จะไหลรั่วซึมออกมาเลยเนาะ เราก็ต้องอาศัยช่างประปานี่แหละในการช่วยดูแลและซ่อมแซมน้ำประปานะคะ ให้เราได้ใช้ได้อย่างสะดวกเลย อา อาชีพต่อมาค่ะ ช่างก่อสร้าง ช่างก่อสร้าง ในภาษาอังกฤษก็จะเรียกช่างก่อสร้างว่า construction worker construction worker ช่างก่อสร้างเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ในการก่อสร้างดูแลนะคะ แล้วก็บำรุงโครงสร้างของอาคาร ผู้ปกครองในหมู่บ้านเราเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นช่างก่อสร้างนะคะ ที่มีฝีมือมากเลยนะคะ ไปช่วยสร้างโรงงาน สร้างบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างปูน ช่างสี ช่างก่อนะคะ ล้วนแต่มีฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้ปกครองของเด็กๆ ต่อมาค่ะ ช่างไม้ ช่างไม้ หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกช่างไม้ว่า carpenter carpenter อ่า ช่างไม้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการซ่อมแซมนะคะ หรือว่าสร้างสรรค์งานไม้ทุกชนิดเลย เช่น อ่า อย่างวันนี้นะ คุณครูก็อยากได้เก้าอี้ไม้สักหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าไปซื้อใหม่เก้าอี้ก็แพงใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยให้คุณพ่อของคุณครูเนาะ อ่า เป็นช่างไม้ ช่วยประดิษฐ์ช่วยสร้างนะคะ เก้าอี้ไม้ให้คุณครู อ่า เห็นไหมคะ บางทีเราก็ไม่ต้องไปซื้อเนาะ ถ้า อ่า ผู้ปกครองเรามีฝีมือ เราก็ให้ผู้ปกครองเราสามารถทำได้นะ เป็นอาชีพเนาะ ได้ตังค์ด้วย เห็นไหมคะ อ่า อาชีพต่อมาค่ะ พนักงานขับรถ พนักงานขับรถ หรือภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกพนักงานขับรถว่า driver driver อ่า พนักงานขับรถชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าขับรถ เขาก็จะมีหน้าที่ขับรถส่งสินค้าต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะรับส่งผู้โดยสารนะคะ อ่า อาชีพนี้ก็ผู้ปกครองในชุมชนของเรานั้น บางท่านก็ขับรถเนาะ ส่งรับส่งสินค้านะคะ อาจจะเป็นทั้งรถบรรทุก รถเทรลเลอร์นะคะ รถตักดิน หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ขับรถนะคะ รับคน รถโดยสารเห็นไหมคะ จะมีลุงขับรถอยู่เนาะ ขับรถพาเราไปยังที่ต่างๆนะคะ อาชีพต่อมาค่ะ นักดนตรี นักดนตรี ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกนักดนตรีว่า musician musician อ่ะนักดนตรีเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการอ่าเล่นดนตรีนะคะ เพื่อความบันเทิงนะ หรืออาจจะไปในงานต่างๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยบำบัดอาอารมณ์ ให้มีความสงบขึ้น เราก็จะเห็นนักดนตรีในงานต่างๆมากมาย เช่น งานกินเลี้ยงต่างๆเนาะ งานโต๊ะจีน งานศพก็มีใช่ไหมคะ งานบวชก็มีนะ นักดนตรีเขาก็จะให้ความบันเทิงกับเราโดยการใช้เสียงเพลงนั่นเองค่ะ อาชีพต่อมาค่ะ พ่อครัว พ่อครัวนะคะ เราจะเรียกพ่อครัวนะคะ ภาษาอังกฤษว่า chef chef พ่อครัวเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการทำอาหารปรุงอาหารให้เรารับประทาน เชฟเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเลยค่ะเด็กๆนะ แล้วเขาก็จะมีเทคนิคต่างๆในการทำอาหารให้อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการต้มต่างๆนะที่ทำให้เนื้ออร่อยทำให้เนื้อนุ่ม หรือแม้กระทั่งการทอดยังไงที่ไม่ให้เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยแข็งใช่ไหมอ่ะหรือแม้กระทั่งโหเราไปกินร้านอาหารร้านนึงโอ้ยอร่อยจังเลย เนี่ยเห็นไหมครับทำไมแม่เราเนี่ยทำไม่ได้อร่อยเท่าร้านนี้ที่เราไปกินเลยก็เพราะว่ามีเชฟนะคะในการปรุงอาหารนั่นเองอาชีพต่อมาค่ะ อาชีพแม่บ้าน อาชีพแม่บ้านในภาษาอังกฤษเราจะเรียกเขาว่า maid maid เขาก็จะมีหน้าที่ในการทำความสะอาดนะคะ เราจะเห็นได้ในหลายที่เลยในห้างก็มีแมคโครโลตัสนะคะ มีหมดหรือแม้กระทั่งในโรงแรมในปั๊มนะคะ ก็จะมีแม่บ้านคอยดูแลทำความสะอาดให้เรานั่นเองอาอาชีพต่อมาค่ะพนักงานรักษาความปลอดภัย พนักงานรักษาความปลอดภัย ภาษาอังกฤษเราจะเรียกเขาว่า security guard security guard หรือเราเรียกง่ายๆว่ายามนั่นเองค่ะอ่าขอคุณครูขอเรียกสั้นๆนะอ่ะก็ยามเนี่ยจะมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยเนาะ เวลาอย่างโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ มันมืดมันดึกแล้วเนาะ คุณยามเนี่ยก็จะต้องคอยเดินตรวจเวรยามตลอดเพราะว่าป้องกันโจรเข้ามาขโมยของนั่นเองนะคะ หรือคนที่ อ่าดูไม่ค่อยน่าปลอดภัยเนาะเข้ามาคุณยามเขาก็จะคอย ตรวจตาและคอยกักกันไว้อีกทีนึงแล้วก็เรียกตำรวจมานั่นเองค่ะ และอาชีพต่อมานะคะก็จะเป็น อาชีพเกษตรกรค่ะ เกษตรกร ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกเกษตรกรนี้ว่า farmer farmer เกษตรกรก็จะมีหน้าที่ในการ เพาะปลูกพืชต่างๆนะคะ ไม่เพียงแต่การปลูกพืชเท่านั้นนะคะ การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็เป็นอาชีพเกษตรกรเหมือนกันค่ะ ผู้ปกครองเราก็มีอาชีพเป็นเกษตรกรนะคะ ในการปลูกผักปลูกมะนาว ปลูกฟักทองนะคะ ผักบุ้งกระเพรา รวมถึง การเลี้ยงสัตว์ นะคะ ในหมู่บ้านเราเนี่ยก็จะมีเกษตรกรอยู่หลายท่านเลยนะคะ มีทั้งเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงจิ้งหรีด เนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง การเพาะเห็ดนะคะ นี่ก็เป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ อาชีพที่คุณครูได้กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ จะเป็นอาชีพของคนในชุมชนเราทั้งนั้นเลยนะคะ มีอาชีพไหนอีกมั่งที่คุณครู ยังไม่ได้พูดถึงบ้าง ส่วนใหญ่แล้วก็ จะเป็นอาชีพนะคะ ที่เรา ล้วนแต่ คุ้นเคยนะคะ เพราะว่า ผู้ปกครองของเรานั้นก็ ประกอบอาชีพนะคะต่างๆ อย่างสุจริตนะคะ เด็กๆไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจว่าที่บ้านฉัน ผู้ปกครองทำอาชีพนี้ ฉันไม่ชอบเลย แต่เด็กๆนะคะ จงภูมิใจไว้ว่า อาชีพที่ผู้ปกครองของเราทำนั้น ล้วนทำด้วย ความตั้งใจนะคะ อยากที่จะเอาเงินมาดูแลเด็กๆ และดูแลครอบครัวนะคะ ให้มีความสุขนั่นเองนะคะ สำหรับการสอนของคุณครูในวันนี้นะคะ ก็ จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ อาชีพต่างๆในชุมชน นะคะ และ รวมถึงบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ สถาน ที่สำคัญ ของชุมชนก็คือวัดพระพุทธฉาย นะคะ อุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามลัน อุโมงค์ รถไฟ นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเราด้วย รวมถึงการปฏิบัติตนในชุมชนนะคะ การปฏิบัติตนในชุมชนนั้น เราต้อง มีน้ำใจนะคะ ช่วยเหลือชุมชน นะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ชุมชนตั้งไว้ นะคะ ไม่ดื้อไม่เกเร นะคะ แล้วก็รู้จักช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือชุมชนนะคะ รวมถึง การ แยกขยะนะคะ ให้ถูกต้อง นะคะ ตามประเภทของขยะ เพราะว่าเราจะ ได้ช่วยกันดูแล ชุมชนของเราให้สะอาดน่าอยู่ นะคะ แล้วก็วันนี้ เรื่องอาชีพนะคะ ทุกอาชีพมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด นะคะ ไม่อ่าไม่ว่าจะอาชีพไหนนะ ถ้าเราขาด คนทำงาน ไปสักหนึ่งอาชีพ สังคมเรานั้นก็ จะอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราจะไม่มีความสุขนะคะ ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมในชุมชนได้เลยนะคะ ทุกอาชีพล้วนต่างเกื้อกูลกัน นะคะ ที่จะช่วยสังคมนี้ให้น่าอยู่ ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้คุณครูปีใหม่ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ